ขอมาก็จัดให้
Sony BRAVIA แปด OLED TV Cinema is coming home
พี่แป๊ะครับปีนี้เนี่ยเรารีวิวทีวีของ
ครับผม
Sony ไป สาม รุ่นแล้วนะ
ใช่ครับ
มีทั้ง BRAVIA สาม
อ่า
BRAVIA เจ็ด
BRAVIA เก้า
BRAVIA เก้า เหมือนกับขาดรุ่นหนึ่งไป
ครับ ใช่แล้วครับตัวนี้เลยครับ BRAVIA แปด
มันคืออะไรเอ่ย ตัวนี้เลยนะ
นี่แหละที่ขาดอยู่ใช่ครับผม
BRAVIA แปด ที่หลายๆคนถามถึงนะ
ใช่ครับผม
ในเม้นต์นี่รุ่นอื่นๆที่รีวิวมาเนี่ยพิมพ์มาเยอะมากเลย BRAVIA แปด ครับ อยากให้ว่ารีวิว BRAVIA แปด เมื่อไหร่จะมา
อ่าครับผม
วันนี้จัดให้แล้ว
ครับ
ต้องถามอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นรุ่นต่อยอดจากอะไรและใช้เทคโนโลยีอะไร
ถ้าเอาต่อยอดก็มาจาก เอ แปดสิบ แอล แต่ปีนี้เนี่ยจะแตกต่างกับปีที่แล้วหน่อย ปีที่แล้วจะมี เอ แปดสิบ เอ เก้าสิบ เป็นสอง choice ให้เลือก แต่ปีนี้เนี่ยมีตัวเดียวให้เลือกไปเลย BRAVIA แปด
อืม
ครับผม
ก็เป็น OLED ของทาง Sony
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะทีนี้อยากรู้ว่าเขามีอะไรที่เอาเรื่องของดีไซน์กันก่อนดีกว่าเห็นดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันแตกต่างจากรุ่น
ครับ
เอ แปดสิบ ยังไงครับ
ถ้าตัวดีไซน์ใกล้เคียงกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันตรงขาตั้ง ถ้าเป็นตัวปัจจุบันตัว BRAVIA แปด เนี่ย ขาตั้งอ่ะจะวางได้ทั้งตรงกลางอย่างที่ผมวางไว้ให้ดู
อืม
นะครับ ทั้งแบบชิดพื้นหรือยกสูงอย่างที่เห็นตอนนี้
อ่า
ครับผม กับด้านข้าง
อ๋อ
แล้วก็ยกสูงแบบนี้เหมือนกัน
อ่าเผื่อมี soundbar มีอะไรมาวาง
ใช่ครับ เผื่อบางท่านมีพื้นที่ในการวางจำกัด บางท่านมีพื้นที่ไม่จำกัดก็เอาวางด้านข้างได้
อืม
ไม่ได้วาง
อ๋อ
soundbar แล้วรู้สึกว่า soundbar ตัวที่ชอบอยู่เนี่ยเอามาวางเข้ากันหรือ match กันได้ดีขึ้นครับผม
อ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยเห็นตรงขอบนะยังคงดีไซน์บางเฉียบ
อ่า บางเสียบ
อ่าดูข้างหลังกันบ้างดีกว่านะข้างหลังก็ผมเห็นว่าจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นตารางหมากรุกหรือเปล่าครับเป็น
ครับ สไตล์ของ Sony เลยครับผม
สไตล์ของโซนี่เลยนะทีนี้มาเรื่องของตัวจอกันบ้างดีกว่า
ครับผม ครับ
ตัวจอนี้ขนาดที่เรารีวิวกันอยู่ตอนนี้หกสิบห้านิ้ว
ใช่ครับ หกสิบห้า นิ้ว
ขนาดกำลังดีเลยนะแล้วในจอเนี่ยเขาให้เทคโนโลยีอะไรมาใหม่ไหมครับมีเพิ่มเติมตรงไหนไหม
ก็จะมีเรื่องของที่เราพูดไป Cinema is coming home ปีนี้เป็นปีที่จริงจังเรื่องการ calibrate ภาพ ร่วมกับแอปพลิเคชัน หรือว่าสตรีมมิ่งใหญ่ๆ หลักๆ อย่างเช่นตัวเขาเองฮะ Sony Picture Core
อืม
นะครับ Netflix Adaptive Calibrated Mode ก็มีให้ของ Prime Video ก็มี Prime Video Calibrated Mode แบบเนี้ยดีมาก และยังมี IMAX Enhanced ที่มีอยู่ใน Sony Picture Core ให้อีก เพราะนั้นเป็นตัวเดียวในตลาดตอนนี้ครับ
อืม
ที่มีการร่วมมือกัน Calibrate ภาพให้ตรงกับมาตรฐานของภาพยนตร์ในแต่ละสตรีมมิ่งในแต่ละเจ้าให้ตรงกับความเป็นจริงทั้งหมดให้
อืม
คนชอบ Netflix ก็มี Calibrate ให้ คนชอบ Prime ก็มี Calibrate ให้ คนชอบดู Sony Picture Core ตัวใหม่ที่กำลังเป็นที่ฮือฮาอยู่ ก็มี Calibrate ไว้ให้ IMAX Enhanced ก็มีให้ใช้ ถือว่าเป็นตัวเดียวที่สายดูหนังเนี่ย happy สุดๆครับผม เพราะว่าเจ้าอื่นเนี่ยจะไม่มีเงื่อนไขเหล่านี้อยู่ภายใน ถึงแม้จะมี Dolby Vision ถึงแม้จะมี เอช ดี อาร์ ตัวอื่นๆให้เล่น แต่ว่าการเข้าไปร่วมมือกัน calibrate โดยตรงเนี่ย Sony นี่แหละครับ เป็นเจ้าเดียว นี่คือความหมายของคำว่า Cinema is coming home
ตัว OLED เนี่ยหลอด contrast ถือว่าสุดยอดอยู่แล้ว แล้วก็มาตอบโจทย์ด้วยสำหรับคนที่ชอบดูหนังสตรีมมิ่งยุคใหม่ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ตอบโจทย์เลยแล้วเรื่องเล่นเกมล่ะครับ
เป็นที่รู้กันเนาะ Perfect for พี เอส ไฟว์ นี่คือมาตรฐาน Sony อยู่แล้วครับ เพราะว่า Sony เป็น Solution เพราะนั้น Product ของ Sony เนี่ยเขาเข้ากันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่แล้ว แค่เสียบ PlayStation เข้าไป มันจะ Auto Detect แล้วก็ปรับเข้าไปโหมดเกมให้อัตโนมัติ ไม่ต้องไปเสียเวลาไปจูนไปเซตไปปรับอะไรใดทั้งสิ้น แถมยังมี Black Equalizer สายเกมจะ happy ตรงนี้เพราะว่า Black Equalizer เนี่ยทำให้เวลาเราเล่นเกมที่มันอยู่ในโทนมืดๆ เห็น detail รายละเอียดทั้งหมดทำให้การเล่นเกมเนี่ยสนุกสนานมากขึ้นครับผม
อืม
ในส่วนอื่นๆ อย่างเช่น วี อาร์ อาร์ เอ แอล แอล เอ็ม ตัวนี้ก็ใส่ไว้ให้ทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถนัดแบบไหนก็เล่นกันแบบนั้นได้เลยครับผม
อืม แล้วเรื่องเสียงล่ะครับมีลำโพง
ครับผม
built-in มาให้กี่ตัวบ้างครับ
ตอนนี้นะครับตัวนี้มีเทคนิคเฉพาะตัวชื่อว่า Acoustic Surface Audio Plus Surface ก็คือผิวหน้า
อืม
เป็นทีวี โอ แอล อี ดี ตัวเดียวที่เสียงดังที่หน้าจอนะดังตามตำแหน่งเสียงที่เกิดขึ้นจริงโดยธรรมชาติ แต่ปีนี้จะแตกต่างกับรุ่นก่อนๆมานิดนึง ตรงที่ว่าจากเดิมที่ใช้เทคนิคการสร้างคลื่นเสียงจากตัว Actuator บวกกับ Subwoofer แล้วเนี่ยจะมีการเพิ่ม tweeter ด้านข้างให้อีก สอง ดอก ถ้ามาสังเกตด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นลักษณะเป็นช่องพิเศษอยู่ ซึ่งใส่ตัว tweeter เพิ่มมาให้
เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยมีห้าลำโพงเลยนะ
ใช่แล้วครับผม
อ่ามีเพิ่มตรงข้างมาอีกสองอันจากเดิมที่เป็นสามนะฮะตอนนี้เป็นห้าแล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ลำโพงครบครันแล้ว
ครับ
แล้วในเรื่องของระบบเสียงนะครับ
ครับผม
รับค่ายไหนบ้าง
ก็รับมาตรฐานทุกค่ายอย่างเช่น Dolby Atmos
อ่า Dolby
อ่า Dolby Audio
อ่า
ที่สำคัญคือมี ดี ที เอส X มาให้ด้วยครับผม
ดี ที เอส ก็มา
ใช่ครับผม
อ่าปกติจะได้ยินส่วนใหญ่เป็น Dolby นะแต่สำหรับใครที่อ่าเล่นค่ายของทาง
ครับ
ดี ที เอส เนี่ย
ครับ
อันนี้รองรับ
ก็รองรับ
อ่า
ครอบคลุมเลยครับผมว่าเสียงมาแบบไหนมีให้เลือกแบบนั้นเลย
ลำโพงครบ
ครับผม
อ่าระบบครบ
ครับผม
แล้วถ้าห้องผมเนี่ยมันยังแบบเป็นห้องนั่งเล่นที่มีนู่นมีนี่ยังไม่ได้ออกแบบมาสำหรับดูหนังแบบจริงจังเนี่ย
ครับ ครับผม
จะทำยังไงดีฮะเรื่องเสียง
จริงๆ ตัวนี้สามารถ set balance เสียงของตัวเขาเองอ่ะกับจุดที่ผู้ชมได้นั่ง
อ่า
ได้นะครับ
calibrate ได้
ใช่ครับ ตัวเขาเองเนี่ยสามารถเข้าไปเซตตั้งค่า เพื่อให้ตัวเขาเองอ่ะ calibrate เสียงอ่ะให้พอดีกับจุดที่นั่งชมได้ โดยการใช้ไมค์ที่อยู่ในตัวรีโมทของตัวเขาเองครับเป็นตัววัดระยะเสียง
อืม โอ้
ง่ายๆ แค่เข้าไปสั่งงานแล้วก็นั่งเงียบๆแล้วทีวีอ่ะมันจะยิงและก็สร้างตำแหน่งของเสียง
อืม
แล้วก็ทำให้เกิด balance ของเสียงระหว่างตัวเขาเองกับจุดที่นั่งให้ เพื่อให้เสียงทุกอย่างเนี่ยอยู่ในบริเวณโดยรวมของคนที่นั่งฟังอยู่ ให้เกิดอารมณ์ร่วมสูงสุด
ได้ทีวีดีๆไปแล้วก็อยากได้เสียงดีๆอันนี้
ครับ ครับผม
แก้ไขปัญหานั้นเรียบร้อย
ใช่ครับ
นะครับ โอ้โห เทคโนโลยีนี่ใหม่มาครบเลย
ครับผม
แล้วฟีเจอร์ที่มาตรฐานที่หลายคนติดใจเนี่ยยังมีมาให้เหมือนเดิมไหมฮะ
ครับ ยังมีเหมือนเดิมครับ processor ตัวหลัก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยอย่าง Cognitive Processor เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้ยังอยู่นะครับ
อ่า
แม้กระทั่ง Triluminos Pro นะครับซึ่งสีสันเป็นธรรมชาติ
อ่าเรื่องสีสัน
สาม มิติอะไรก็ยังใส่ไว้ให้ เอ็กซ์ อาร์ OLED Motion
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ จุดแข็งของ OLED อ่ะมันเป็นการทำงานด้วยพิกเซล การตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวดีอยู่แล้ว แต่มี เอ็กซ์ อาร์ OLED Motion เข้ามาเนี่ยทำให้การเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น เพราะมีการสอดแทรกและก็
Smooth
smooth มากขึ้นครับผม
อืม มาที่การใช้งานกันบ้างนะฮะอันนี้หน้าหลักของเขา
ครับผม
ยู ไอ ของเขา เป็น
ใช่ครับ
Google TV
ใช่ครับ
เวอร์ชันเท่าไหร่ครับปีนี้
เวอร์ชันสิบสอง ครับผม
ใหม่เลยฮะ รุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ
อ่า ครับผม
ก็นี่ฮะสังเกตอ่าแอปต่างๆมีครบนะฮะ Netflix Prime Video ต่างๆนะฮะ
ครับ ผม
เราก็สามารถดึงแอปที่เราชอบมาเป็น preset ได้
ใช่ครับผม
นะครับ
สามารถเลื่อนได้อย่างเช่น สนใจแอปตัวนี้แล้วอยากเล่นแอปตัวนี้เป็นแอปหลัก
อืม
เป็นแอปแรก
อืม
ๆ ที่ต้องการใช้ เพียงแค่กดรีโมทค้างเอาไว้นะครับ จะขึ้นคำว่า
อืม
move หรือว่าเคลื่อนย้ายนะครับ
อ่า
กด enter หนึ่งที่นะครับแล้วก็เลื่อนไปไว้
อืม อ่า
ในตำแหน่งที่
แซงไปเลยนะแซงคิวไปด้านหน้าเลยใช้บ่อยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ ไปอยู่ในตำแหน่งหลัก เปิดห้า Home มาปุ๊บ เห็นตัวนี้ปั๊บเล่นได้เลย แล้วก็เลื่อนมาที่ Done จบแล้วครับ เท่านี้แอปหลักของเราก็อยู่ตรงนี้แล้ว
อืม
แล้วยังมีแอปอื่นๆให้ค้นหาใน Play Store อีกประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น แอป อะไรอัปเดตมาใหม่ๆเนี่ย เหตุผลที่เป็น Google TV แล้ว Sony ใช้ Google ที วี แบบ Pure เนี่ย ข้อดีคือการอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่ๆ มันอัปตามตารางเวลา
อืม
แอปเก่าดูแล้วไม่มีค่านิยมไม่มีคนนิยม ก็จะถูกลบทิ้งโดยอัตโนมัติ แอปใหม่ที่กำลังเป็นนิยมสูงสุด ก็จะถูกดันเข้ามาอัตโนมัติอ่าเราสามารถเลือกใช้ได้เลย
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องรอเปลี่ยนทีวีเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนปีครับผม
มาที่การใช้งานแบบปรับตั้งค่าแบบ Advanced กันบ้างนะฮะ
ครับผม ครับผม
ถ้าผมอยากปรับให้ภาพมันแบบในเรื่องของ contrast ในเรื่องของรายละเอียดสีสันต่างๆเนี่ย
ครับ
ละเอียดขึ้นเนี่ย
ครับ
ดูยังไงฮะ ต้องเข้าตรงไหนฮะ
อ่าตรงนี้ง่ายๆครับ เข้าที่ Setting นะครับ อย่างแรกสุดคือมาเลือกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งจะมีตัวเลือกให้ใน Picture Mode เลยนะครับผม
อ่า
จะเป็น Vivid แบบสีสดสดสวยเลย Standard ลดโทนลงมานิดนึงครับผม
อืม
Cinema เข้าสู่ความรู้สึกของการดูหนังละ
อืม
Professional อันนี้ไปทางคนที่ชอบดูอะไรที่ใกล้เคียงความจริงของฟิล์มที่สุดละ
อืม
ครับผม Calm นะครับ เป็นแบบทั่วๆไปสบายๆ
อ่าสบายสบาย
แบบ Photo ครับ พวกภาพนิ่งหรือ
อืม
IMAX Enhanced ก็จะมีตรงนี้ครับผม
อืม
หรือถ้าต้องการละเอียดอย่างที่ถามเมื่อกี้นะครับ
อืม
จะมีคำว่า Picture and Sound ให้เลือก
อ่า
ครับผม เราแค่เข้าไปตรง Picture นะครับ แล้วก็ เลือกลงมาครับว่าเราต้องการปรับอะไร ยกตัวอย่างเช่น brightness
ความสว่าง
ใช่ครับผม
อ่า
แค่ enter เข้าไปครับ
โหนี่มีละเอียดเลยนะ
ใช่ครับ มันจะมีให้เลือกครับ
อืม
brightness contrast gamma นะครับ
อ่า
black level black adjust เนี่ยครับ เลือกได้ว่าเราต้องการความดำในระดับไหนครับผม
อ่า อืม
เลือกได้นะครับ Advanced Contrast Enhancer
อืม
นะครับ เราต้องการค้นเข้าไปใน contrast เนี่ยเพื่อดึงความโดดเด่นขึ้นมามากขนาดไหนนะครับเลือกได้
โอ้โห อืม
หรือ Peak Luminance ให้ความสว่างของตัวเม็ดพิกเซลอะครับ มันไปสุดๆ เพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุด
อืม
ก็สามารถควบคุมได้
ในเมื่อเป็น OLED อยู่แล้ว contrast ดีอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
แล้วยังสามารถไปปรับแต่งเพิ่มได้อีก
ใช่ครับผม
อ่านี่คือข้อดีเลยนะของรุ่นนี้
ใช่ แล้วไม่ได้มีแค่นั้นครับ เมื่อกี้เป็น brightness ก็ยังมี color มี clarity ฮะ เรื่องของโครงสร้างอื่นๆ เรื่องของ motion การเคลื่อนที่เคลื่อนไหว ต้องการ smooth มากน้อยแค่ไหน ตรงเนี้ยเข้าไปควบคุมและ control แล้วก็ปรับตั้งค่าเอาตามที่ตัวเองต้องการได้นะครับผมว่าต้องการจะปรับค่านะครับของการเคลื่อนที่ของภาพ smooth ในระดับที่ตาเราชอบประมาณไหน อย่างหนังเรื่องนี้เป็นหนังประเภท
อ่ะอวตาร
Dolby Vision เวลาเราดูหนังประเภท Dolby Vision เนี่ยตัวทีวีเขาก็จะปรับโหมดเป็น Dolby Vision ให้เลยอัตโนมัติแต่ในขณะที่ปรับเป็นโหมด
อืม
Dolby Vision ให้อัตโนมัติเนี่ยยังสามารถเข้าไปปรับ
ลงลึกได้อีก
ลงลึกได้อีกครับว่าเป็น Dolby Vision Vivid
อ่า
Dolby Vision Bright ครับผมใช่แล้วก็
สว่างจ้า สว่าง
Dolby Vision Dark
อ่าจะออกแนวมืดหน่อย
ใช่ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่ตัวทีวีตัวนี้ถูกวางแล้วใช้งานอยู่
อ่า
ว่าเราต้องการจะปรับแบบ Dark Bright หรือว่า Vivid
อันนี้คือสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะ
ใช่ครับ อย่างเงี้ยแสงเยอะเงี้ยโอเค
อ่า
Dolby Vision Vivid แล้วกันเพื่อว่าจะได้ balance กับแสงที่อยู่รอบตัวเขา
อืม อืม
แสงน้อยลงมาหน่อยก็ Bright ก็คือมันจะลดการต่อสู้หรือว่าการชนกับแสงรอบนอก เพื่อให้ภาพที่ออกมาเนี่ยเข้าโหมด Dolby ลึก แล้วก็เป็น detail ที่ลึกมากขึ้น Dolby Vision Dark อันนี้ในกรณีที่แสงภายในห้องไม่ได้เยอะแล้ว
อืม
ทีเนี้ยเราอยากนั่งดูสบายสบายสบายตาเนาะเพราะว่าหนังเรื่องนึงมันสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
อืม
อาการล้ามันจะเกิดถ้าเราปรับภาพไม่ตรงกับที่มันควรจะเป็น อันเนี้ยก็เป็นอีก choice หนึ่งครับ ดูหนังได้ทั้งเรื่องสบายสบายด้วยการหาการปรับโหมดภาพเราหลังต่างๆ เหล่านี้ครับมาใช้ประโยชน์ครับผม
มาที่การเชื่อมต่อกันบ้างครับ
ครับผม
ข้างหลังมีช่องเชื่อมต่ออะไรมาบ้าง
ก็ยังคง standard เดิมนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งหมด สี่ ช่องเอ
อืม
แอล แอล เอ็ม ลงทั้งแต่ช่องที่ หนึ่ง ช่องที่ สี่ วี อาร์ อาร์ ลงที่ สาม และ สี่ นะครับ เป็น สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนเดิม ยู เอส บี สอง ช่อง Optical หนึ่ง ช่อง เสียบแลนได้ เสียบสายอากาศได้ ไร้สายก็จะมี Bluetooth ที่อัปเดตมาเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม
เป็น ห้าจุดสาม แล้วนะอ่า
ใช่ครับผม
แล้ว Wi-Fi ล่ะครับ
Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก ครอบคลุมหมดทุกอย่าง
สรุปแล้วเนี่ยทีวีของ
ครับ
Sony ถ้าเป็น โอ แอล อี ดี เนี่ย
ครับ
มันมีจุดเด่นยังไงบ้างครับที่ยืนหนึ่งในตลาดตอนนี้
จุดเด่นของเขาก็คือ character ภาพ เพราะว่าเขา calibrate ภาพตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงที่ผู้กำกับต้องการให้เป็นนะครับผม
อืม
แต่อาจจะมีนิดนึงถ้าหากเปรียบเทียบกับแบรนด์ใหญ่ใน เจ้าตลาดนะครับ
อ่า
ก็คือความสว่างอาจจะน้อยกว่านิดหน่อย ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้ ไปมองที่การ calibrate และมองความตรงไปตรงมาของภาพเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเด่นที่สุดในตลาดครับผม
แต่ผมว่าเนี่ยเรื่องแสงเขาก็เอาอยู่นะ
เอาอยู่ครับ
นี่ขนาดเราอยู่ในสตูดิโอนะฮะมีแสงส่องมา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถ้าอยู่ที่บ้านนี่เราก็สามารถไปปรับแต่งจูนได้อีกอ่าห้องนอนห้องอะไรเนี่ยแสงก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วใครสนใจนะฮะตอนนี้ราคานะขึ้นมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับผม ครับผม
มีขนาดอะไรบ้างครับปีนี้
ตอนนี้ที่เรามีขายอยู่คือ ห้าสิบห้า นิ้วกับ หกสิบห้า นิ้วครับผม
อ่าใครสนใจนะสองขนาดนี้ตอนนี้ที่ avvalue เรามีวางจำหน่ายแล้วนะครับมาดูกับตาคุณเองได้มาลอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
calibrate ก็ได้
ได้ครับ มานั่งเล่นด้วยกันได้เลยครับผม
อ่าแต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณยังไม่รู้
อย่าเพิ่งซื้อ